ช่วงนี้เป็นจังหวะที่จะวิ่งลงสู่สนามนะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องวิ่งแล้วครับยืนรอนะครับ ครับลูกๆก็หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเพราะวันนี้เราพร้อมใจมาแสดงให้กับคุณครูท่านผู้มีเกียรติและเพื่อนๆได้รับชมในความรู้ความสามารถของเราในวิชาลีลาศนะครับ พร้อมแล้วครับ ทุกคนดูแววตาผู้เต้นนะครับแววตาเป็นแววตาที่แสดงออกถึงความมุ่งมั่น ชอบใจขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆม.6 ของเรานะครับ สำหรับในช่วงนี้เราเก็บภาพมุมสูง โดย เขาเรียกอะไรนะพารามอเตอร์ ซึ่งลอยอยู่บนอากาศนะครับ ดูหน้าทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขมากทีเดียวนะครับ สำหรับผู้ที่มาเต้นในวันนี้คือผู้ที่ผ่านรอบออดิชั่น แล้วทั้งนั้นนะครับเรามีนักเรียนที่ไม่ผ่าน ซึ่งก็จะต้องฝึกฝนต่อไปและพวกเขาก็จะผ่านนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมาก กว่าที่ลูกๆของเราจะ เต้นลีลาศออกมาได้ถึงขนาดนี้นะครับ พวกเขาต้องฝึกซ้อมกันอย่างหนักทีเดียว
ได้ยินเสียงดาวดังข่าวมาไกลไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัยเพลินในต่างๆฟังเสียงบรรเลง ประสานจากทิพย์วิมาน ใจ ในยามนั้นแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง หาเรื่องไกล รวมอกเบิกบาน ใจ รักษาเพียงใด ก็คงจะมา เพลิดเพลินฤทัย ประสานเสียงดัง เรามาถึงวัน วนอยู่พระองค์มนตรา ในยามนี้ เพลินหนักหนาเพลินพานวลของนภาแสงงามอุราสังขารหมู่มวลนกบินออกมาแต่รังนอนเป่าเชยชิดช้อยลิ้วชมบัวบานยินเสียงบรรเลง ประสานสอดคล้องกังวาน สาบซ่านจากใจ เพลิดเพลินฤทัยฟังเอ่ยประสานเสียงดัง เรามาที่วันวนอยู่พระองค์มนตรา ในยามนี้เพลินหนักหนาเพลินพานวลของนภาแสงงามอุราสังขารหมู่มวลนกบินออกมาแต่รังนอนเป่าเชยชิดช้อยลิ้วชมบัวบานยินเสียงบรรเลง ประสานสอดคล้องกังวานสาบซ่านจากใจ
สุดยอดครับ เดี๋ยว ครับ